เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับในเกมล่าสุดที่ Orlando Valkyries เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Columbus Fury ซึ่งแน่นอนว่าเป็นกำไรของทั้งอเมริกาและก็แฟนชาวไทยครับและเกมนี้พรพรรณก็เบียดเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตโดยที่มีเรื่องราวหลังเกมกับการแอสซิสต์ของพรพรรณนั้นที่แอสซิสต์ไปมากถึง หนึ่งพัน ลูกก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำได้ถึงขนาดนี้ซึ่งทำเอาพลิกผันดังสนั่นอเมริกาโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นน่าสนใจมากๆครับติดตามได้นะกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดหลังจากจบเกมไปหมาดๆกับเกมที่ Orlando Valkyries เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Columbus Fury นะครับแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการเจอกันของสองสาวไทยเราทางนุสราต้อมคำและก็พรพรรณเกิดปราชญ์และฟอร์มโดยรวมของทีม Orlando Valkyries ครับก่อนหน้านี้เอาชนะมาทั้งหมดสองเกมติดต่อกันซึ่งก็สามารถเอาชนะทางฝั่งของ Columbus ในเกมแรกนะครับหลังจากนั้นก็ชนะอีดีไนในเกมล่าสุดและก็มาเจอกับ Columbus Fury อีกหนึ่งครั้งส่วนฟากฝั่ง Columbus Fury นะครับพวกเขาเองก่อนหน้านี้ชนะมาสามเกมรวดแต่ว่าสามเกมหลังสุดแพ้รวดทั้งหมดเลยครับโดยแพ้กับ Orlando ถึงสองครั้งและก็แพ้อันดับหนึ่งของตารางอย่าง Omaha Supernova โดยที่เล่นดีมากๆนะครับนุสราก็พาทีมขยับขึ้นมาจากอันดับกลางตารางที่เล่นสเปซสปะกลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นทีมที่สู้กับอันดับหนึ่งได้อย่างสูสีโดยรูปเกมในเกมนี้นะครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นกำไรของแฟนๆอเมริกาและก็แฟนชาวไทยกันเลยทีเดียวเพราะได้ดูลีลาการเซตของทั้งสองคนทั้งพรพรรณและก็นุสราเนี่ยการเซตเขาแพรวๆอยู่แล้วนะครับโดยเซตแรกเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่า Columbus Fury จะสามารถเอาชนะ Orlando ได้ก่อนแบบที่พลิกคาดกันเลยนะโคลัมบัสเนี่ยเป็นทีมที่เล่นดีมากในช่วงต้นเกมช่วงเจอกันแรกๆเนี่ยผมว่าโคลัมบัสสู้ได้เกือบทุกทีมนะครับแต่มันอยู่ที่เรื่องของการยืนระยะพอคู่แข่งแก้เกมแล้วเนี่ยตัวเลือกของโคลัมบัสมีตัวเล่นน้อยนะครับอย่างตัวรุกก็มีไม่กี่คนหรือว่าตัวรับเนี่ยก็มีไม่กี่คนครับทำให้นุสราก็เล่นแบบเดิมไม่ได้พยายามเปลี่ยนจังหวะตลอดนะแต่สุดท้าย supply ของ Orlando มีมากกว่านะครับคือมีคนเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกแล้วก็เปลี่ยนแท็กติกอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเซตแรกจะเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เนี่ยแต่ว่าเซตที่สองครับกลายเป็น Orlando ที่มาพลิกแซงได้จากแต้มเดียวเอาชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับคือสูสีกันทั้งสี่เซตเลยโคลัมบัสเนี่ยได้ ยี่สิบ คะแนนทั้งหมดนะครับแล้วหลายๆเซตก็มีโมเมนตัมที่ดีส่วนเซตที่สามครับยังกลายเป็น Orlando ที่เอาชนะได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนนและก็เซตที่สี่ยังเป็น Orlando ครับที่เอาชนะไป ยี่ ยี่สิบห้าต่อ สิบแปด คะแนน ก็เลยทำให้ Orlando Valkyries เก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งเกมนะครับ กลายเป็นชนะสามเกมรวดจากการชนะ Columbus เนี่ยสองเกม แล้วก็ชนะอินดี้ไนท์หนึ่งเกม และอันดับในตารางคะแนนนั้นก็อยู่อันดับที่สามของตารางนะครับ ยังตามหลังแอตแลนตา ยังตามหลังโอมาฮาซูเปอร์โนวา แต่ว่าหลังจากจบเกมครับสถิติส่วนตัวของสาวไทยเราทั้งพรพรรณและก็นุสรามีสถิติที่ยอดเยี่ยมกันทั้งคู่ โดยเฉพาะพรพรรณเกิดปราชญ์ที่เกมในวันนี้ครับ แอสซิสต์ไปทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้า แอสซิสต์และก็มีการขุดบอลไปสิบครั้ง ยังรวมไปถึงการนำแต้มเนี่ยทำได้หนึ่งคะแนนนะครับ และก็มีจังหวะเสิร์ฟสิบสองครั้ง ผิดพลาดไปหนึ่งครั้ง รวมไปถึงการเล่นเกมรุกสองครั้งนะครับ ได้หนึ่งคะแนนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การแอสซิสต์ห้าสิบห้าครั้งผมคิดว่ามันเป็นการแอสซิสต์ที่มากที่สุดเกมหนึ่งของพรพรรณเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้พรพรรณเองจะแอสซิสต์ได้ประมาณสี่สิบเฉลี่ยต่อเกมนะครับ ถ้าเฉลี่ยเกมทั้งหมดเลย โดยเกมที่มากสุดนะครับในการแอสซิสต์ก็เป็นเกมที่เจอกับซานเดโกโมโจที่เกมนั้นแอสซิสต์ไปทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง ส่วนเกมเจอกับ Columbus Fury เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกม top สองของพรพรรณที่เล่นดีแอสซิสต์ดีกันเลยทีเดียว ส่วนผู้เล่นคนอื่นนะครับในทีม Orlando ที่สามารถทำแต้มได้สูงสุดนั่นก็เป็นบิทานี่อาเบอร์ครอมบี้ครับ เกมนี้กดไปจุกๆยี่สิบสามคะแนนจากการโจมตีเนี่ยห้าสิบสอง ครั้งนะครับ โดย ห้าสิบสอง ครั้งนี้ทำไปได้ ยี่สิบสอง คะแนน แล้วก็มีแต้มจากการบล็อกเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนน เปอร์เซ็นต์การโจมตีของอเบอร์ครอมบีครับ เรียกว่า สาม เกมหลังสุด มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกมนี้ แล้วอีกคนหนึ่งที่ทำแต้มได้ไม่น้อยหน้ากันครับ ก็เป็นวันเดอร์ไวท์ลินซี่นะครับ ที่ทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน โดยมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าน่าสนใจทั้งหมดเลยกับเปอร์เซ็นต์การโจมตีของ Orlando Valkyries ผมสังเกตมาตั้งแต่ สามสี่ เกมที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ชนะ Columbus Fury ในเกมแรกเนี่ย เฮ้ย เปอร์เซ็นต์การโจมตีของ Orlando ทำไมเพิ่มขึ้นแบบผิดหูผิดตาขนาดนี้ ถ้าเกิดฟอร์มดีแบบนี้โอกาสที่จะได้แชมป์มันไม่ยากเลยนะครับ Orlando ก็เคยชนะมาหมดทุกทีมแล้ว ส่วนอีกคนนึงที่ทำแต้มครับก็เป็นแคสบราวน์นะครับ ที่เกมนี้ทำไป สิบสี่ คะแนน เปอร์เซ็นต์การโจมตีก็สูงสุดเช่นเดียวกันครับ สูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟอสเตอร์นาตาลีครับ เกมนี้ลงเล่นน้อยนะ แต่ก็ยังทำได้ถึง สี่ คะแนน กับเปอร์เซ็นต์การโจมตี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และก็อีกคนหนึ่งที่เป็นดาวเด่นดาวดังมาตั้งแต่เกมที่แล้ว นั่นก็คือซิดโนรานะครับ เกมนี้เนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง สี่ เซตเลย เหมือนจะเป็นจิ๊กซอว์คนใหม่ในการเล่นรอบเพลย์ออฟของ Orlando ซึ่งก็สามารถทำไป สิบห้า คะแนนครับ จากการโจมตี สามสิบแปด ครั้ง โดยมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต้มรวมทั้งหมดของ Orlando ก็สามารถทำได้ เจ็ดสิบแปด คะแนนสำหรับเกมนี้ และก็การแอสซิสต์ทั้งหมดของ Orlando ก็สามารถแอสซิสต์ไปได้ หก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พรพรรณคนเดียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ่ายบอลให้กับ Orlando Valkyries ซึ่งก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นมีลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว ตอนนี้เนี่ยการชนะ สาม เกมมันเหมือนเป็นแรงผลักดันและก็เป็นโมเมนตัมใหม่ให้กับ Orlando นะครับจากที่ก่อนหน้านี้เคยชนะมา เก้า เกมรวด และก็เป๋ไปช่วงพักหนึ่งนะตกคลองไปพักหนึ่งแต่ว่ากลับมาได้จากการที่เปลี่ยนตัวเอาซิดโนราเนี่ยลงมาเล่นเป็นตัวจริงบ้าง ก็เลยทำให้คู่แข่งเนี่ยเริ่มจับทางได้ยากเลยครับมีอเบอร์ครอมบีลินซี่วันเดอร์ไวซิดโนราหรือว่าคราวนี้ชาวานเนี่ยเออแต่ละคนโหดๆทั้งนั้นหนักๆทั้งนั้น ส่วนฝักฝั่งของ Columbus Fury นะครับเกมวันนี้พวกเขาก็ถือว่าเล่นดีนะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีครับโดยเฉพาะนุสราต้อมคำเนี่ยซึ่งก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมและในเกมวันนี้ครับนุสราก็สามารถทำได้ถึง สามสิบสอง แอสซิสต์กับ สิบสอง การขุดบอลยังรวมไปถึงทำได้ถึง สอง คะแนนนะครับโดยที่มีการเสิร์ฟ เอซ หนึ่งครั้งและก็ได้แต้มจากการโจมตีหนึ่งครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนพรพันธ์เลยซึ่งนุสราต้อมคำครับเกมวันนี้ก็พยายามกระจายบอลกระจายแต้มกันให้มากที่สุดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปที่อิซาเบลล่าอาราปัสนะครับที่เหมือนผีผลักเหมือนกันเพราะว่าสามารถทำได้ถึง สิบห้า คะแนนครับและก็เปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ยเริ่มดีขึ้นมากๆโดยที่มีเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจเลยครับทีมที่มีสาวไทยเราเนี่ยกลับกลายเป็นว่าดึงออกจากหลุมได้สำเร็จจากที่ก่อนหน้านี้เปอร์เซ็นต์การโจมตีของ Columbus เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ้างแต่พอได้นุสราลงมาเนี่ยกลายเป็นเปอร์เซ็นต์การโจมตีมันสูงขึ้นแบบผิดหูผิดตาเช่นเดียวกันเหมือนกับ Orlando Valkyries เลยครับซึ่งอิซาเบลล่าราปาสเนี่ยโจมตีทั้งหมดนะ สามสิบสี่ ครั้งนะครับได้แต้มทั้งหมด สิบสี่ คะแนนและก็ได้แต้มจากการเสิร์ฟ เอซ หนึ่ง คะแนนมีเปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยังรวมไปถึงค็อกเคลลี่ที่ทำได้ เจ็ด คะแนนหรือว่ากิลเลนจิลเนี่ยก็ทำได้ สิบ คะแนนเปอร์เซ็นต์การโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังรวมไปถึงเล้าเจไนส์นะครับทำได้ สิบเอ็ด คะแนนเปอร์เซ็นต์การโจมตี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลัสมีแกนครับทำได้ แปด คะแนนเลวิสมอร์แกนก็ทำได้ สิบเอ็ด คะแนนกับเปอร์เซ็นต์การโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูครับการกระจายแต้มกันเนี่ยคือผู้เล่นแต่ละคนทำแต้มได้เกือบทุกคนนะยกเว้นแรมเบิร์กเคลลี่เมลี่เคสหรือว่าริเวราวิลมานอกนั้นก็ทำแต้มได้นะครับและที่สำคัญเนี่ย Columbus Fury เขาเปลี่ยนตัวลงเกือบทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเซตหนึ่งเซตสองเซตสามก็พยายามเปลี่ยนตัวซึ่งการเล่นเซตที่พีคที่สุดครับนั่นก็คือเซตที่สองโดยเซตนั้น Orlando ก็เล่นกันถึงแต้มเดียวนะครับชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด พรพันธ์เองก็แอสซิสต์ไป สิบแปด ครั้งโอ้โหเยอะมาก สิบแปด ครั้งกับสองขุดบอลรวมไปถึงนุสรานเนี่ยเซตนี้ก็แอสซิสต์ไปทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนริเวราวิลมาลงมาทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนมาในช่วงท้ายเซตก็แอสซิสต์ไป เก้า ครั้งเช่นเดียวกันซึ่ง สองคนรวมกันของ Columbus กับตำแหน่งตัวเซตเนี่ยทางนุสราและก็ริเวราวีมาถึงจะเท่ากับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ top form อีกหนึ่งแมตช์ของพรพรรณนะครับเจอกับนุสราต้อมคำทีไรเป็นกำไรของคนดูทั้งนั้น ซึ่งก็ไม่เพียงแค่คำว่า top form สำหรับชมพู่แชมพู่ของเรา แต่ว่าล่าสุดครับอเมริกาหรือว่า PVF เนี่ยออกมายกย่องกับสถิติใหม่ที่สวยหรูมากๆของพรพรรณครับที่สามารถแอสซิสต์ไปทั้งหมด หนึ่งพัน แอสซิสต์ไปแล้วนะครับโดยตอนนี้เกินไปแล้วนะแต่อเมริกายกย่องว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่แอสซิสต์ได้เกิน หนึ่งพัน ลูก โดยตอนนี้แอสซิสต์ไปทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบเก้า แอสซิสต์กับการลงเล่น เก้าสิบสาม เซต เฉลี่ยการแอสซิสต์ต่อเซตครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์หก แอสซิสต์ซึ่งก็เป็นอันดับสองของลีกอเมริกาครับแต่ยังตามหลังฮิลลี่ซิดนีย์ที่แอสซิสต์ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม แอสซิสต์กับการลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ด เซต และการแอสซิสต์มากขนาดนี้ครับก็ทำให้พรพรรณเกิดปราชญ์ของเรากลายเป็นผู้เล่นคนที่สามของประวัติศาสตร์อเมริกาครับที่สามารถจ่ายบอลในเพื่อนร่วมทีมในหนึ่งฤดูกาลเกิน หนึ่งพัน ลูกสำหรับเฉพาะรายการ PVF นะครับส่วนนุสราต้อมคำเนี่ยก็เกิน หนึ่งพัน ไปแล้วนะแต่ว่าเป็นอีกรายการหนึ่งครับโดยรายการนี้นุสราก็ทำไปทั้งหมดเนี่ย เก้าร้อยสามสิบสอง แอสซิสต์และในฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ทำไป สองร้อยหกสิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับโดยที่ทำคะแนนได้ หก คะแนน ซึ่งนี่ก็คือสถิติของสาวไทยเราครับที่แพรวๆเหลือเกินกับการไปเล่นเพียงแค่สองคนแต่ว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญและก็เป็นดาวเด่นดาวดังของอเมริกาได้ตารางคะแนนตอนนี้ครับโอมาฮาซูเปอร์โนวายังเป็นอันดับหนึ่งแอตแลนตาเป็นอันดับสอง Orlando เป็นอันดับที่สามและก็อินดี้อิกไนท์เป็นอันดับที่สี่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยอินดี้อิกไนท์ก็น่าจะสามารถผ่านเข้าเล่นรอบเพลย์ออฟได้สำเร็จนะครับอยู่ที่ว่าสี่ทีมนี้ใครจะฟอร์มดีมากกว่ากันในรอบเพลย์ออฟหรือว่ารอบชิงแชมป์ส่วน Columbus Fury ครับตอนนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอครับแต่แนวโน้มสภาพทีมโดยรวมผมว่าเล่นดีเลย Columbus เนี่ยชนะไปแปดแพ้ไปสิบแปดเกมแต่การเจอกับอันดับหนึ่งเกมที่แล้วอย่างโอมาฮ่าเนี่ยแล้วสู้กันถึงห้าเซตผมว่ามันเป็นการชนะเลยนะเพราะว่าอันดับสุดท้ายเนี่ยเจออันดับที่หนึ่งมันแทบไม่ต่างกันเลยครับซึ่งเกมนั้นนุสราก็ทำไปสามสิบแอสซิสต์นะครับมีการเปลี่ยนตัว rotation อยู่ตลอดโดยตอนนี้ครับโปรแกรมของทั้งสองทีมเหลือเพียงแค่สองเกมเท่านั้นโดย Columbus Fury เกมต่อไปจะต้องเจอกับซานดิเอโกโมโจนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมส่วน Orlando Valkyries เกมต่อไปก็จะต้องเจอกับ Grand Rapids ในวันที่สามสิบเมษายนซึ่งก็จะเป็นการเล่นนอกบ้านนะครับแล้วอีกเกมนึงเกมสุดท้ายเนี่ยในวันที่สองพฤษภาก็จะเจอกับเวกัสส่วน Columbus เนี่ยเกมสุดท้ายจะไปเจอกับเวกัสเช่นเดียวกันซึ่งยังไงแฟนๆก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่จุดประกายสำหรับสาวไทยเรานะกับตำแหน่งตัวเซตอเมริกาเนี่ยสาวไทยเราถ้าเกิดจะเล่นได้ผมว่ามีไปแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับคือตำแหน่งตัวเซตกับตำแหน่งลิเบโรที่เราเหนียวแล้วฝรั่งเนี่ยชอบถ้าเกิดมาแย่งชิงตำแหน่งตัวรุกตัวหัวเสา เพราะว่ายังแย่งไม่ได้เพราะมีตัวหนักตัวแรงเยอะมากยังไงก็รอชมรอติดตามกันครับกับวอลเลย์บอลลีกอเมริกาสิ้นสุดเดือนนี้และก็จะชิงกันในทันทีมาดูกันว่าพรพรรณนั้นจะคว้าได้อีกหนึ่งแชมป์หรือเปล่า รอชมกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย